พูดคุยกันในช่วงแรกนี้กับเทรนเนอร์อูค่ะ อูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยพี่แนนครับแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านด้วยนะครับ
ค่ะที่ฟินแลนเซียเป็นไงบ้างคะเรามีถามคุยอะไรกันเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ากัมพูชาไทยบ้างไหมคะห่วงอะไรไหม
ก็จริงๆก็ห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบเรียกว่านานแล้วเนาะเราก็นึกไม่ออกว่าล่าสุดเนี่ยมีเหตุการณ์ประมาณนี้ในตอนไหน
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะค่อนข้างเดายากเหมือนกัน จริงๆเมื่อกี้พี่จอยพูดถึง
อืม
estimate อะ อูดูตัวเลขนะตอนเนี้ย เรียกว่าผิดคาดจากที่อูคิดไว้ด้วยซ้ำตอนแรกนึกว่าจะแบบว่าหนักกว่านี้นะเอาจริงๆส่วนตัวตอนแรกนึกว่าจะหนักกว่านี้
อ่า อืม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 
นะครับ
อย่าพึ่งเลยนี่
พี่จอยพี่แนนตอนแรกคิดว่าจะ ขนาดไหนครับ ในสถานการณ์
ตอนแรกก็คิดว่าเปิดมาน่าจะมันมีหลักสิบอยู่อะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอย่างนั้นนะ
อ่า แต่ว่าเนี่ยอย่างที่อูแชร์จอไปเนาะ
จำอืม
เนี่ยให้คุณผู้ชมไปดู estimate กัน
ก็ตอนนี้ก็ estimate อยู่ประมาณลบ หลักหน่วย หลักหน่วยครับผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะสำหรับอูก็คือบอกว่าผิดคาดนิดนึงเหมือนกันเรียกว่าดีกว่าที่คาดแต่ไม่เรียกว่าผิดคาดเรียกว่าดีกว่าที่คาด
แป๊บนึงก่อนไหมอ่ะแป๊บนึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอตลาดเปิดก่อนไหม
อืม
เราของจริงใช่ไหม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแอบเห็นในส่วนของ
ครับ
TFEX ก็พอสมควรอยู่เหมือนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวก่อน10โมงเดี๋ยวระหว่างนี้เราไปดู swing trade กันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยว 10โมงเราย้อนกลับมาดูกันอีกทีว่าจะ
ได้เลย ได้เลย
ได้ค่ะ
เปิดเท่าไหร่เนาะ
<laughs> ค่ะ
โอเคครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับไปที่ swing trade กันนะครับไปที่สแกนนะครับผม
ค่ะ
ในมือถือเนาะแล้วก็จากหน้านี้เลยเราก็เลื่อนลงมาครับ นี่ HERO Signal Momentum แล้วก็ Swing Trade นี่นะครับผมเราเลือก Swing Trade นะครับเพราะว่าช่วงนี้จริงๆอุว่าวันนี้ เป็นวันที่เหมาะที่สุดละที่จะเล่นที่จะเทรดแบบ Swing Trade เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้เราควรจะใช้ Swing Trade คือมารับที่แนวรับดีกว่า
ใช
พอแนวรับปุ๊บเกิดเหตุการณ์อะไรไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบว่า
่
stop loss cut loss ค่อนข้างตื้น ผมมองอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้มี2ตัวเดี๋ยวอูซูมให้ดู
ได้เลยค่ะ
ลาดกับ True ครับผม
เพราะเมื่อวานเนี้ยเป็น TTB กับโมชิพอตลาดบวกแรงๆเราไม่ได้เทรด ไม่ได้ที่แนวรับ
โอเค ได้วันนี้
มีโอกาสนะ
น่าคิดว่าน่าจะมีโอกาส <laughs> นะครับ ถูกใจไหม2ตัวนี้พี่จอยพี่แนน
แนน ชอบทูอยู่แล้วเวลาที่มันลงต่ำกว่า11 บาทอ่ะแนนมันก็ชอบแบบดูมันอ่ะแล้วก็เนี่ยจังหวะแบบเนี้ยจะเข้าไม่เข้าถามเต็งบ่อยๆเดี๋ยวให้
อ๋อ
swing trade แนะนำราคาดีกว่าคิดเองไม่ได้ละ
ได้ครับอันนั้นเดี๋ยวเราไปดูราคาแบบเร็วๆกันนิดนึงก็ด้านขวานะครับจะมี support นะครับใช้นิ้วเลื่อนได้นี่ตรงนี้
ค่ะ
support ก็คือแนวรับเนาะ
อืม
อูดู True เป็นตัวแรกก่อนละกัน 10.8 เนาะ
ค่ะ
นะครับแนวต้านก็11บาทกว่าๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันถ้าเทียบกับว่าเราเล่นเก็งกำไรนะครับผมแล้วก็ stop loss 10.6 เรียกว่าอย่างที่บอกครับว่าเวลา swing trade เนี่ยจุด cut loss หรือว่าจุด stop loss มันจะตื้น นึกออกไหมครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อที่แนวรับ
อืม
10.8 เนี่ยก็คือแนวที่เขาให้ stop loss ก็คือ 10.6 ก็ประมาณ 20 สตางค์นะครับแต่ว่าแนวในการทำกำไรที่แนวต้านเนี่ยก็ประมาณ 50 สตางค์ก็ถือว่า reward ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
อือหือ
ทีนี้เราได้หุ้นมาแล้วเราคงไม่ซื้อเลยถูกไหมโดยปกติแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องไปดูอย่างอื่นก่อนเนาะพี่จอยพี่แนนอยากดูอะไรครับ
ไปดูกราฟก่อน
เออ
ดูกราฟเนาะงั้นเดี๋ยว
เทคนิคกันดีกว่า
ถ้ากราฟเนี่ยอูขอสลับไปที่หน้าจอใหญ่ละกันใน PC
PC นะคะค่ะ
นะครับเตรียมไว้แล้ว นี่
แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ก่อนว่าตอนนี้ True PE เท่าไหร่อะไรเงี้ยคุณผู้ชมไปที่โคดได้นะ
อ่ะ
อือหือ
แต่เผอิญว่าเช้าวันนี้อยากทำการบ้านเร็วนิดนึง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่ทัน
จะบอกว่าเนี่ยอูค้างอยู่ที่รายนาทีเลยครับเอาใจ
<laughs>
พี่จอยพี่แนนก่อน
เพราะว่าวันนี้ดูจากแนวรับทั้งสองตัวแล้วมีสิทธิ์ลุ้น
เพราะว่าวันนี้คง ใช่ใช่ใช่นะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็คือในสถานการณ์แบบนี้ก็คือ day เนี่ยเราอูจะใช้วิธีการดูคือ day เนี่ยดูเป็นภาพรวมเฉยๆว่าเอ้ยในภาพรวมเนี่ยมันดูโอเคไหมมันเป็นขาลงชัดเจนขนาดไหนหรือว่า
ค่ะ
อืม
มันเป็นขาขึ้นมันเป็น sideway อย่างเงี้ยครับแต่พอจะมาหาจุดเข้าจริงๆอ่ะอูจะชอบมาหาใน
อืม
time frame นาที
อืม
เชื่อว่าพี่จอยพี่นายก็น่าจะประมาณนี้ไหมครับ
อืมอืมอืมก็
อืมประมาณนี้เนาะ
มันก็ละเอียดกว่าแหละแล้วก็น่าจะ ช่วยให้เราเข้าได้ในจังหวะที่ดีกว่า
อ่าได้ใช่ใช่ใช่โอเคในแล้วยิ่งแบบว่าถ้าเราต้องแบบเทรดเร็วๆเนาะเราก็ย่อ
อืม
time frame ตาม concept ของเราแล้วกันว่าถ้าเราเทรดเร็วก็เป็นนาทีเทรดกลางๆก็ใช้
อือหือ
day ใช้ week อะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
โอเคอันงั้นหนู ขอบอกว่าไอ้ตัว day เนี่ยก็โอเคอูมองภาพรวมก็คือไม่ได้เป็นขาลงที่แบบน่ากลัว ละกันเนาะถ้าใครแบบว่าดูกราฟอะนะครับผมแบบนี้ก็คือภาพรวมพอแต่ว่าจะย่อย time frame ไปก็คือ เป็น time frame นาที อู
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยอูกดไว้ที่60นาทีอยากจะเปลี่ยนไหมครับหรือว่าเอา60ก่อนเลย
เอา60ก่อนได้เลยค่ะ
โอเค วิธีที่อูดูอะครับก็คือหนึ่งเลยอูมาตีก่อนเลยว่าใน time frame 60อะครับผมไอตัว แนวรับแนวต้านที่ตัว swing trade ให้เมื่อสักครู่อะนะครับอยู่ตรงไหน นะครับจะตีไว้ก่อนเลยอ่ะเมื่อกี้ที่อย่าง True เนี่ยอยู่ที่
สิบ 10 80ไหมคะ
10.8 ใช่ไหม
10 ใช่ 10
ใช่ค่ะ
อ่า
80 10 80
อ่าใช่ครับอันนี้ตรงนี้เส้นขาวเส้นแรกนะครับแล้วก็ แนวต้านอูใช้คำว่าแนวต้านแรกแล้วกันนะครับเป็น 11.
1130ไหมคะ
ใช่1130ค่ะ
นะครับแล้วก็อ่ะตีเผื่อเลย10แนวต้านที่2 11
10 1170
นะครับแล้วก็แถมให้คัตลอสก็คือใกล้ๆ 10.6
ค่ะ 10.6
อืม โอเค
อืม ถ้าเอาแค่นี้ก่อนสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่แบบเอาแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องใส่เครื่องมืออะไรเลยเนี่ย
อืม
เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเส้นแต่ละเส้นมันมีนัยยะอะไรบ้างอูจะดูแบบนี้ นะครับก็อย่างเส้นที่เป็นเอาแนวรับก่อนเลย 10.8 เนี่ย นะครับนัยยะเนี่ยที่อูเห็นแบบชัดๆเลยครับก็คือช่วงที่เขา sideway เนี่ยเขาจะมีการย่ำเส้นนี้นะครับเส้น 10.8 คือเส้นนี้
อืมอืมอืม
จะมีการย่ำค่อนข้างบ่อยเหมือนกันพอหลุดออกมาก็มีการกลับขึ้นไปได้รวดเร็ว
ใช่ใช่
นะครับผมประกอบกับตัว cut loss เห็นไหมครับว่า 10.6 เนี่ย ไอตอนที่หลุด 10.8 เนี่ยเขาก็กลับมาค่อนข้างเร็วไม่มาถึง 10.6 เลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็
อืม
อืม
จุด stop loss ตรงนี้ก็ถือว่าโอ้ถือว่าเหมือนที่เขาเรียกว่าหลุด low ใช่ไหมครับ
อืม
low ตรงนี้ไม่เคยหลุดเลยถ้าหลุดเมื่อไหร่เรา cut ดีกว่านี่เราน่าจะเคยได้ยินกัน
ค่ะ
พวกนี้นะครับก็ถือว่าโอ้ถือว่ามีนัยยะนะ
อืมอืมมันดูนิสัยเขาได้แหละว่านิสัยช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงจริงๆมันก็ไม่ค่อยหนีเท่าไหร่นอกจากว่ามีแบบประเด็นอะไรที่มันแบบว่าแตกต่างออกไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่อยว่ากัน
ถ้าอย่างนั้นนะครับผม ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าอย่างที่พี่นายบอกเลยครับคือนิสัยเนาะเราก็จะรู้ว่าอันนิสัยเขาอยู่ประมาณนี้แหละ
อืม
วิ่งประมาณนี้นะถ้าเมื่อไหร่เขาเปลี่ยนไปเราอาจจะต้องถอยออกมาก่อนดูก่อนว่าจะเป็นยังไงต่อไป
อือหือ
นะครับ อ่ะทีนี้เมื่อกี้แนวรับกับ stop loss แล้วเดี๋ยวอูไปดูแนวต้านซะหน่อยละกัน
ค่ะ
แนวต้านเนี่ยตรงนี้แนวต้านแรก ก็คล้ายๆตัวแนวรับเมื่อสักครู่ถูกไหมครับ เนาะแนวรับเมื่อสักครู่ก็คือมีการ
อืม แตะบ่อยๆ
ขึ้นมาแล้วก็ไม่ผ่าน
อืม
อืม
นะครับแสดงว่าตัว swing trade ตัวเลขที่เขาให้มาแต่ละตัวเลขเนี่ย พอเอามาดูกราฟนะครับค่อนข้างมีนัยยะ
มีนัยยะหมด อืม
นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าทุกตัวจะมีนัยยะแบบนี้นะก็ต้องมาดูว่า
อืม
เรามาตีเส้นแล้วเส้นนั้นน่ะที่เรามองเนี่ยมันมีนัยยะขนาดไหนแล้วก็ให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อือหือ
ครับนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งก็คือตัว แนวต้านที่2นะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกับแกลบที่เขาเปิดลงมาแล้วกันนี่ตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้นะครับหลายๆคนก็มองตรงนี้เป็นแกลบที่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องขึ้นไปปิดแกลบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เคยมีคำพูดแบบนี้นะครับผมก็เป็นแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งแล้วกันแต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้
อืม
ถ้าเป็นอู จะขายที่แนวต้านแรกถ้าเป็นพี่จอยพี่แนนจะยอมขายที่แนวต้าน2ไหมหรือว่าแบ่งขายหรือยังไงดี
ด้วยสถานการณ์นี้นะแนวต้านแรก
ทั้ง 100%
ใช่เก็บกำไรก่อนดีกว่า
ใช่เพราะเราบอกว่าswing trade เรามีทุกวันไง
ใช่ใช่
ครับ
จริงๆมันดีนะคุณผู้ชมคือยิ่งใครเป็นมือใหม่ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ดูหุ้นตัวนั้นเป็นประจำอย่างทูเนี่ยแนนรู้เลยโดยที่ไม่ต้องดูกราฟเพราะแนนติดตามหุ้นทู
เออเห็นไหมแล้วจะจำกราฟได้ถูกไหม
อยู่แล้วจะจำได้แต่ถ้าใครที่แบบว่ามาดู swing trade แล้วตัวนั้นๆอ่ะไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแต่รู้สึกว่ากลัวไม่ทันและรีบเข้าเนี่ยบางทีเราต้องย้อนไปดูนิสัยเขานะ
ครับ
เพราะมันจะเป็นอย่างนี้แหละหุ้นมันมีอะไรแบบนี้อยู่แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะคะบางตัวก็อาจจะมีนิสัยที่แปลกๆไปในแต่ละวันเหมือนกันแต่อย่างทูเนี่ยพอดีว่าเป็นตัวที่ตามก็เลยเออเข้าใจอยู่ได้
อืม อืม
นี่แสดงว่า
อืม
swing trade นี่คือพี่แนนคือไม่ต้องดูแนวรับแนวต้านก็รู้เลยนะว่าเขาจะให้ที่เท่าไหร่ถูกไหม
บางตัวบางตัวค่ะบางตัว
โอเคอ่ะทีนี้อูจะเสริมนิดนึงครับเผื่อว่าบางทีเราแบบว่าเอ้ยตีเส้นแล้วเนี่ยเราอยากจะหาตัว confirm อีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เราใช้กันประจำอะครับ volume by price
อืม
อืม
นะครับอยากจะให้ดูว่ามันเวลาเราทำเนี่ยเป็น step มันจะเป็นยังไง
ค่ะได้เลยจะได้รู้ว่าคนในตลาดเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่านะคะ
ครับ ก็
อืม
ใช่ถูกต้องถูกต้องนะครับก็แต่ว่าก่อนที่จะเรียกเนี่ยอูต้องบอกว่าการใช้ volume by price เนี่ยเราจะต้องมีเหมือน scope ให้เขานิดนึงว่าเราจะดูตัว volume ที่มีคนซื้อขายเยอะๆที่มีนัยยะเนี่ยในช่วงไหน นะครับอย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ตั้ง1,000 กว่าแท่งเทียน900 แท่งเทียนประมาณเกือบ 1,000 นะครับผมแสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าเราเทรดใกล้ๆเทรดสั้นๆนะครับเราอาจจะไม่ต้องใช้ถึงขนาด 1,000 ก็ได้ 1,000 แท่งเทียนก็ได้นะครับผมแต่เอ๊ะมันกี่พันกี่ร้อยแท่งเทียนกี่สิบแท่งเทียนดีล่ะก็ต้องบอกว่าโอ้จะใช้อย่างนี้ครับใช้วิธีดู
อืม
low ล่าสุด low ล่าสุดก็คืออาจจะเป็นช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้มาถึงปัจจุบัน แล้วก็ซูมดูเฉพาะ scope เฉพาะช่วงนั้นก็พอ นะครับผมก็พอจะเห็น
อืม
เทรนในระยะสั้นๆนะครับใน volume ที่มีนัยยะในระยะสั้นๆนะครับทีนี้ผมก็จะซูมเข้าไป
อืม
นะครับดูเฉพาะช่วงนี้ ประมาณนี้ แล้วก็เปิด Volume by Price มาครับก็ double click ที่แท่งเทียน นะครับเลือก Volume by Price เหมือนเดิมเลย
ค่ะ
นะครับก็จะมาดูว่าอ่ะในช่วงนี้ราคาตรงไหนที่ค่อนข้างมีนัยยะบ้าง นะครับผมอย่าง True เนี่ยถ้าในระยะแบบสั้นเลยนะครับอันนี้คือตั้งแต่ ประมาณช่วงเดือน6ปลายเดือน6มาถึงปัจจุบัน นะครับก็ต้องบอกว่าตัวราคาเนี้ยมีนัยยะตรง11บาทต้นๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้ถึงกับ confirm ตัวจุดแนวรับหรือแนวต้านขนาดนั้นนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราไปเจอคานยาวๆเนี่ยอยู่ตรง นี้อยู่ตรงเดี๋ยวขอสักครู่นะครับ เดี๋ยวขอวาดให้ดู เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆเลยสักครู่นะครับ โอเค นะครับก็คือต้องบอกว่าเหมือนตรงนี้นี่ในช่วงเนี้ย สักครู่ครับ ช่วงนี้นะครับถ้าสมมุติว่ามันมีคานยาวๆอยู่ในช่วงนี้แสดงว่าเส้นแนวรับที่เราตีไว้เนี่ยค่อนข้างมีนัยยะแบบคูณ2แล้วกัน พอนึกภาพออกไหมครับคำว่ามีนัยยะแบบคูณ2ก็คือมีเส้นที่บอกว่าเป็นแนวรับนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเป็น volume by price ที่ยาวๆนะครับที่บอกว่าเป็นแนวรับเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้หาหุ้นที่แบบ
อืม
มีโซนประมาณนี้คือมีเส้นอยู่ ที่เดียวกับ volume by price ที่คานยาวๆนะครับแต่ว่าอย่าง
อืม
True เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้อยู่ ที่เส้นเดียวกันขนาดนั้นนะครับผมก็เรียกว่าไม่ได้เป็นตัวยืนยันกันครับผม
โอเคค่ะตลาดเปิดแล้วด้วยนะคะเนี่ย
ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวไหมครับ
ได้ค่ะตลาดเปิดแล้วตอนนี้ลบไปประมาณ3จุดกว่าๆค่ะ
ตลาดเปิดแล้ว 3 จุด
ถือว่าดีกว่าที่คาด
อัปเดตคุณผู้ชมนิดนึง
นะครับผม
แล้ว
ประมาณ 2-3 จุดโอเคอยู่ก็
ใช่ค่ะใช่แล้วก็มีอัปเดตนิดนึงนะขออภัยขอนิดเดียวนะคะคือ
ได้ครับได้
บอกทีมงานว่ามีเรื่องไทยกัมพูชาเมื่อไหร่ให้อัปเดตมาทีมงานส่งมาบอกว่าตอนนี้กลาโหมมอบอำนาจให้กองทัพแบบเต็มจัดเต็มแล้วนะคะ อ่ะโอเคอ่ะ
โอเค
ไปกันต่อค่ะ
ก็ ได้ครับ <laughs> ก็ยังไงเรื่องนี้เราก็ต้องติดตามแบบเรียลไทม์แบบนี้เลยนะครับผมไม่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เราเปิด
ใช่ใช่ค่ะ
หาดูข้อมูลแบบเรียลไทม์เราจะได้แบบเทรดทันด้วยเนาะอย่างเช่น
ดูข่าวไปด้วย
อูยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นแบบว่าถ้าสมมุติว่าวันนี้เราซื้อหุ้นสักตัวแหละอาจจะเป็นตัวอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเพื่อเก็งกำไรอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเก็งกำไรอะนะครับไม่ได้แบบหวังผลระยะยาวเนี่ยถ้าสมมุติว่าเกิด
อือหือ
เหตุอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าทำให้ตลาดแพนิคเนี่ยเราก็อาจจะต้องแบบว่าเอ้ยออกตัวก่อนดีกว่าเพื่ออะไรเพื่อที่เราได้ถอยกลับมายืน อยู่ข้างหลังก่อนแล้วค่อยมองกลับเข้าไปว่าเราสมควรที่จะเข้าไปเทรดอีกทีหรือเปล่านะครับ
โอเคค่ะอ่ะพอจะมีเวลาอยู่อีกสักตัวหนึ่ง
อืม
อ่ะ
ก็ได้ค่ะเมื่อกี้
ตัวอีกตัวโอเค
ราดราด
ครับล่าเนาะล่า
ค่ะ
ขอใช้วิธีเดิมเลยแล้วกันเดี๋ยวอูตีแบบเร็วๆนะครับล่าเนี่ยก็คือ
ค่ะ
25.25
ค่ะ จริงๆถึงแม้ว่าเราจะเห็นตลาดเปิดลบแต่เรายังไม่ได้ของทั้งสองตัวนะคะคุณผู้ชม
<laughs> โอเค 26.75เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋ออันนี้อูซูมแบบซูมเป็นของ True อยู่เนาะเดี๋ยวอูจะซูมเอาให้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวงงว่าทำไม มีกราฟแค่นี้โอเค แล้วก็ 24.90 อันนี้เป็นแนวคัดอูขอแค่แนวต้านแรกละกัน
อืม
โอเคประมาณนี้นะครับทีนี้อูก็จะซูมเหมือนเดิมเลยนะครับในหน้าจอคือเอาจากโลที่เราเห็นนะครับมาถึงปัจจุบัน ปึ๊บ นี่อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีครับที่อูบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเราเห็นคาน ยาวๆร่วมกับตัวเส้น แนวนอนนะครับผมที่เป็นแนวรับแบบนี้ครับแสดงว่าอันนี้มันเป็นตัวยืนยันอีกตัวหนึ่งเหมือนกันว่าแสดงว่าราคานับตอนนั้นนะครับผม ค่อนข้างจะมีนัยยะมากๆหนึ่งคือเป็นแนวรับนะครับที่ทาง Swing Trade ให้มานะครับผมแล้วสองก็คือเป็นแนวรับที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยซื้อขายกันตรงนั้นด้วยก็เรียกว่าเป็นตัวยืนยันจากนักลงทุนจริงๆที่มีวอลลุ่มซื้อขาย
อืม
นะครับ
อื
อืม
ประมาณนี้อันนี้แบบดูแบบเร็วๆนะครับหรือว่าถ้าใครจะดูแบบก้อนด้านซ้ายอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกเป็นอาจจะเป็นแนวต้านเก่านะครับเราก็จะเคยได้ยินว่าเอ้ยแนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่อะไรประมาณนี้
ม
อืม
อืม
นะครับก็ดูได้ นะครับอันนี้แบบเร็วๆนะครับก็สามารถดูได้แบบ
โอเคค่ะ ได้ ประมาณนี้ก็เป็น2ตัวที่วันนี้นำมาฝากกันในส่วนของ Swing Trade นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังเจอกับ
ครับ
<coughs> ทางด้านของ Financial อยู่อย่างต่อเนื่องกับฮีโร่นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่
ครับ
สวัสดี
ะ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ